ยิงดาดเป็นมนุษย์กบกระโดดร่มดิ่งพระสุธาปาน้อยหน้าเหล็ก ไม่มีอะไรเกินคว้าฟ้าไม่สูงไปคลื่นไม่แรงเกินหญิงเหมือนไม่มี ชีวิตเรียนรู้มาเยอะ อย่ายิงยอดขุนศึกด้วยปืนกระจอกกระจอก
รับทราบ
ศูนย์จาก ทีมแดงจากทีมเงินมาสองเปลี่ยน
พร้อมเข้ากลางเรือไปเลยแล้วก็พุ่งไป
อ่าจากแปดสี่วสอง
ทีมแดง ทีมแดงจากทีมเงินมาสองเปลี่ยน ทีมแดงจากทีมเงินมาสองเปลี่ยน
สองเปลี่ยนสองเปลี่ยน
อ่าเมื่อท่านถึงจุดที่หนึ่งแล้วขอให้ท่านวางแนวหันหน้าไปทาง อ่า
สองนาฬิกาถูกต้อง
สองสองนาฬิกา
ตามตามจ่าวิ่งไหมจ่า
นี่นี่ไงถ้าพี่ลืม ถ้าพี่ลืมปุ๊บแล้วก็ เอาวางแนววางแนวทุกคนวางแนว
ทีมแดงจากทีมเงินมาสองเปลี่ยนขอท่านเตรียมไปที่
จ่าหมุนให้ทางซ้ายจ่าหมุนให้ทางซ้ายก่อน
ซ้าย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 บ้านแดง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 ตามมา บ้านแดงบ้านแดง
ไปที่ตึกแดงตึกแดงสองนาฬิกา
ตึกแดง ตึกแดงสิบสองนาฬิกา
ไอ้ตึกแดงเข้าตึกแดงนะสิบสองนาฬิกาเข้าไปเช็คอุปกรณ์ข้างในเลย
เข้ามาเข้ามาตึกแดงตึกแดง
หมดหมดเอ้ยจ่าจ่ามีวิทยุไหม จ่าแต่ศูนย์ในตัวมีวิทยุปะ
มีแต่มันกดไม่ได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาฟังผมนะผมพูดให้
เคลียร์พื้นที่เลย สีแดงก็เคลียร์พื้นที่
อาจารย์
เขาเขาไงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโยนเอ่อไปยุให้ผมผมมันกดไม่ได้
ครับ
ครับ
ไม่ต้องโยนแล้วผมผมเองเอา
เออ อ้าว
รอให้โบรอให้โบมาไปเนี่ย
ครับ แดงแดงทุกท่านตามข้าพเจ้ามาเคลียร์ฟัง
แดงตามจ่า
เคลียร์พระอาทิตย์สามนาฬิกาตามข้าพเจ้ามา
ตามตามจ่าตามจ่า
ตาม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 ปึ๊บปึ๊บ
ไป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  เลนทีมเลนไปทีมเลนไป
ทีมเล็กมา ทีมเล็กเคลียร์ฝั่ง
ไปก่อนไปก่อนจ่าไปก่อนเดี๋ยวสามห้า กันให้
เคลียร์ฝั่งขวา
สามห้ากันซ้าย
มา
สองแปดสองแปดไปก่อนไปก่อน
ทำกันด้วย
ขาวหน้าไป
เราทราบเป็นทางสามเป็นกลางเป็น
ตามมาตามมาปลอดภัย
ตามมาตามมา
ตามมาตามมา
จะบวยให้แกเป็นสีขาวหน้า
ตามมาตามมาปลอดภัยเคลียร์ เข้าตึกอยู่หน้าเข้าตึกอยู่หน้า
ยิงเลยจ้ายิงเลย จ้าในตึก
จ้าจ้า ผมว่าฝั่งนู้นดีกว่านะจ้า
ครับครับเดี๋ยวผมยิงตัวเองให้แล้วพี่ข้ามไปฝั่งโน้นนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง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 ให้ปืนคนนี้ก่อน
วิ่งนำ ให้ จ้า
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ระวัง
จ้าถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมแดงถ้าเกิดเจอเอาระเบิดปาได้เลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวก็ยิงหัวกันไปก่อน เอ้ยอย่าตัดนะปืน
จ้าวิ่งก่อนจ้า ในตึกจ้าในตึก จ้าลงดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ ผมกดผมกดสี่เก้า
จ่าแนะนำให้จ่าวางแผนเองเลย
ไปเร็วไปเร็ววิ่งไป วิ่งไปตึกตรงข้าม
ไม่งั้นจ่าจะพาพวกผมไปตัวกระจาด
คนมา
มา
อ่าสายเคลียร์นะสายเคลียร์ที่มันอยู่สายเคลียร์นะ
เออ
ดูขวาด้วยดูขวาให้ ด้านอ่ะสามนาฬิกาเดียว
ไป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 
เข้าเข้าเข้า
ตัด
ไปไปไปขออนุญาต เข้าบ้านได้ไหม
reload reload ถอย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 มาถอยมาถอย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 มาถอย
สติสติ
ถอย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 
สติ
สองแปดสองแปด
สติ
มาสองมาสอง
อ่าคุณข้ามแนวคุณข้ามแนวเข้า W แล้ว
ถอยไปถอยไปกันได้ถอยไป
ผมว่าถอย ผมว่าถอยเปลี่ยน
สติกลับมาแนวเดิมแนวเดิมว่าเข้า W
เปล่าเปล่าเปล่า
เดียวเดียว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาได้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา แสดงนะ เดี๋ยวไป
ไหนไหน ร่วงร่วง
เขาเขาเคลียร์บ้านออฟฟิศก่อนนะอยู่ในในติดกระจกเนี้ย
ว่าถ้าถึงพวกเขาไปทำใช่นะ
ไอ้เพชรกูนี่เหมือนบ้านเล่นแน่เลย หลังเข้าหลังเข้า
กูถูกไม่ได้
โอเคสำนักงานได้ไหม
เข้าสำนักงานก่อนป่ะ
สำนักงานก่อนไหม
เข้าสำนักงานก่อนไปไปเข้าสำนักงานก่อนข้างบนนู้น ไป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  สำนักงานมันอยู่นี่
เยี่ยมไป
ไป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 
ไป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 
อย่าไปออกกันอย่าไปออกกันไปเป็นหน่วยดิวะ ไปออกกันไปเป็นหน่วยไปเลย กดแต่มันคิวไปดิ
มามาเข้ามาเข้ามา
ถอยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เคลียร์ห้องเคลียร์ห้อง
โอเค ตามตามตาม
เด็ก ติดเลย ติด นี่
นอนนอนนอน
ข้าศึกอยู่ข้างหน้าร้าน
ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์
ข้าศึกอยู่หน้าร้านหน้าร้าน
หมอหมอหมอตรงนี้เคลียร์ หมอเข้ามานี่ ไอ้หมอในห้องนู้นเคลียร์
เอ๊ะขยับ
ไปเข้าไป
อ๋อตัวเองก่อน ใครบาดเจ็บเข้ามาในห้องใครบาดเจ็บเข้ามาในห้อง นอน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 ไปทางประตูไปทางประตูไปทางประตูไปทางผมโอเค
ระวังประตูด้วย
โอ้ไม่รักตูนิเก้ไปอีก จะตายตายไปซะ
จะเป็นหมอเอง ครับครับ
อ่าหมอครับหมอครับ
ใครครับ
ครับครับครับ
สะพายให้ผมขอไหมครับ
ไม่ได้ครับมาได้เลย
เนี่ยเขาบอกสกายจะเป็นอาวุธดิ
ใครใครเป็นหมออีก
ประกันก่อน
ที่เป็นสี่ดูพิกัดที่สะพานจะลงให้เราด้วยนะแจ้งพิกัด
อ่าผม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 ขออนุญาตแจ้งครับตอนนี้ในเมืองมันยังไม่เคลียร์นะครับ มัน
ตอนนี้เรายังไม่ได้ไป
เดี๋ยว ผมขอเขาดูก่อน
เรายังไม่ได้ไปจุดออฟฟิศเลยแล้วเราต้องไปทำอะไรออฟฟิศยังไม่รู้เลย
ออฟฟิศน่าจะอันนี้ครับออฟฟิศ
ก่อนก่อน
ออฟฟิศไหนนี่แหละออฟฟิศ
อันนี้แล้วออฟฟิศมีธงต่างชาติอยู่
หมดครับ ผมเจอกระสุนอยู่หน้าร้านครับหมด หมดครับเจอกระสุนอยู่ทางสามนาฬิกาครับหน้าร้านออฟฟิศทั้งหมด
หมดผมได้ยินเสียง แต่
สิบวิสิบวิน้ำเกิดสิบวิ น้ำเกิดสิบวิน้ำเกิดสิบวิ
หมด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 เนี่ยผมเจอเนี่ย
โอเคหายไปเรียบร้อยความได้เหมือนเดิม
ต้องการระวังประตู เดี๋ยวดูสิบสองนาฬิกาให้
เขาจะอยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ดูสองดูสอง เอาคนดูสองนาฬิกาเดี๋ยวผมดูสองนาฬิกาให้
ข้าศึกอยู่ตึกตรงข้ามระวังด้วย
เราทำแผลเราทำแผลขนาดใหญ่
อาจจะ กำลังใส่ผ้าพันแผล
หมอหมออยู่ไหนหมอ หมอ
แปดศูนย์เจ็บเข้ามาในห้องนี้แปดศูนย์เจ็บเข้ามาในห้อง
หมออยู่ไหนหมอช่วยด้วย
พันตุเก้ไปก่อนพันตุเก้ไปก่อน
พันอยู่พันอยู่
ตาพันแผลแขนขวา โอเคแขนขวาหายแล้ว เฮ้ย
สเปคตัวเล็กน้อย ยังไม่ได้ พกกับพันเลย
ไป กำลังเย็บแขนขวาสักครู่
จอดำเหมือนกันจอดำเหมือนกัน
จอดำครับ
กำลังไปที่ดำเปลือก ถอดทูนิเก้ออกถอดทูนิเก้ออก
ทราบทราบทราบ
มันนานจังวะ
จอดำอยู่
ห้าร้อยหนึ่งถุงสิบวิ
เนี่ย
ขอบคุณมากครับหมอ
เช็คก่อน
ยัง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 
หมอเย็บขาด้วยหมอ
ร้อนบาดอยู่ ไม่ดูเหรอว่าแผลอาการแผลหนักหรือไม่หนัก ตายแล้ว
เฮ้ยตาบอดหนักแล้ว
ไอ้น้ำเกลือสองร้อยห้าสิบถุง
ทราบทราบ
หมดจอดำก็หมด
อะไรอะไรอ่าข้างหน้าเนี่ยครับ
เย็บแผล
จอดำครับจอด
เย็บแผลสองร้อยห้าสิบไม่เข้าไปสองร้อยห้าสิบหนึ่งถุง
ำจอดำครับจอด
จอดำอยู่ตัวเนี้ย success go to next
ตาบอดครับตาบอดเรียกว่าตาบอด โอเค ไอ้สัตว์เกลือไม่เข้าก็เถอะวะ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหายจอดำแล้ว
ขอบคุณมากครับหมอ
หมอหมอเย็บไปหน่อยหมอ
โอ้ยมองไม่เห็นหน้าจอดำ
ผมหายดำแล้ว
ผมตาบอด
ผมจอหายดำแล้วคำคำมาอยู่ข้าง
ไปคำเจอ
หมอผมเจ็บขา
โอเคมาแล้ว พันทูนิเก้ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คู่
ไม่ใครนอนอยู่วะทำไมไม่ขึ้นชื่อ
ผ้าพันแผลขนาดเบาหนึ่ง ผ้าพันแผลขนาดเบาสอง
ผมกำลังให้ supply มาส่งข้างหน้านี่นะ
เอ๊ะผ้าพันแผลขนาดเบากำลังเย็บ กำลังเย็บขาซ้ายสักครู่
เดี๋ยวเราดูก่อนที่ก่อนเราต้อง
หมอครับหมอครับหมอครับภารกิจ
เย็บขาซ้ายเรียบร้อยกำลังให้น้ำเกลือถอดถอดถอดทูนิเก้ออกให้น้ำเกลือสองร้อยห้าสิบหนึ่งถุง
ครับ
คุณครับหมอถอดทูนิเก้ออก
สิบวิสิบวิ
ถอดทูนิเก้ออก
ครับผม
โอเคใครบาดเจ็บเข้ามาใครบาดเจ็บเข้ามาโอ้ยมาถ่ายตรงนี้ตั้งนานเลย โอเคไปได้จ้าใครเจ็บอีกใครเจ็บอีก